วันนี้จะมาคุยเรื่องของ ชะโดดำ ทำไมมือเก่ารุ่นมือเก่าๆเนี่ย เขาถึงบอกเขาอยากเจอชะโดดำมากกว่าอย่างอื่น คือชะโดดำไม่ได้เจอกันง่ายครับปลาครอกเรายังมีโอกาสเจอง่ายกว่าชะโดดำ ปลาจรที่ผมเคยเจอแบบ เขาเรียกอะไรอ่ะ ไซส์ 7ไซส์ 8ที่ยังเป็นปลาจรก็มีนะ คือสีแบบสีเหมือนไอ้ป๊อกอ่ะสีเหมือน สีออกน้ำตาลมีลายข้าง นี้ปลาจรทีเด็ดของปลาจรจะเริ่มมาแล้วครับ เขาเรียกว่า ชะโดถ่านชะโดดำ ถามว่าชะโดถ่านชะโดดำคืออะไร คือปลาที่แข็งแรงสมบูรณ์ แต่ไม่ได้บอกว่าจะใหญ่เลยนะครับบางทีปลาไอ ชะโดดำไซส์ 2ก็เคยเจอ ไซส์ 3ก็เคยเจอปลาจรไซส์ 7-8ที่ยังไม่ใช่ปลาดำ ก็เจอ อารมณ์เปรียบเทียบเหมือนคนอย่างนี้ครับ สมมติ มีอยู่คลิปก่อนหน้านี้ที่ผมเคยลงไปที่ไปตีข้างกระชังและสีออกยังเป็นสีแบบ สีออกน้ำตาลแกมม่วงอ่ะแล้วเป็นลายแบบ จะบอกไม่มันเห็นลายอ่ะเห็นลายเป็นสีน้ำตาลอยู่อ่ะ อันนั้นจะเปรียบคนก็เหมือนคนอ้วน ปลาพวกนี้เขาเมื่อโตเนี่ย เขาสมบูรณ์เต็มที่แข็งแรงเต็มที่ ตัวนี้เขาพร้อมจะผสมพันธุ์ละเป็นการบ่งบอกอย่างหนึ่งว่าเฮ้ยฉันพร้อมแล้วนะเป็นชะโดดำ ดำสุดๆจนในช่วงหนึ่งก็จะกลายเป็นสีแมงผู้ จากสีดำ ช่วงที่แบบเริ่มจะจับคู่อ่ะ ช่วงนั้นจะเป็นสีออกแมงผู้ จะมีดำแซมเขียวแซมเหลือบแซมม่วงอยู่ในตัวเขาอ่ะ ช่วงนี้ก็บางคนก็บอกเรียกว่าไอ้ผู้ซึ่งกลับกลายเป็นว่า คนที่ไม่เข้าใจก็จะไปเรียกว่า ตีเหมารวมว่าชะโดคือไอ้ผู้ก็เรียกไอ้ผู้ไอ้ผู้ไปจริงๆแล้วคำว่าไอ้ผู้มันคือ ปลาในช่วงที่สีเป็นแมลงภู่สีเหมือนหอยแมลงภู่อ่ะ สีของเขานั่นคือหลังจากที่เขาเป็นชะโดดำชะโดแบบ พละกำลังสุดๆซึ่งไอ้เรื่องชะโดดำเนี่ย เขา บอกตรงเลยครับว่าเจอเขาอ่ะ โคตรฟลุกเลยครับ เพราะต้องสมบูรณ์จริงๆแข็งแรงจริงๆนะครับ เขาถึงเป็นชะโดดำ ชะโดใหญ่ชะโดใหญ่ 7-8 โลแต่ไม่ใช่ชะโดดำ มีถมเถไหมครับ เราสามารถหาได้ทั่วไปนั่นคือปลาที่แบบว่า ถ้าเป็นอย่างเราก็คือเหมือนปลาอ้วนอ่ะคนอ้วน ไม่ใช่คนแข็งแรงกำยำล่ำสัน ถ้าเทียบปอนต่อปอนนะครับชะโดดำกับ ชะโดป๊อกเนี่ยผมว่าชะโดดำกับพละกำลังดีกว่า เทียบน้ำหนักต่อน้ำหนัก แรงดีกว่าและแรงดีที่สุดในช่วงของปลา จะเป็น2ช่วงนี้ครับคือชะโดดำกับแมงผู้เพราะมันเป็นช่วงเวลาเดียวกัน มันคาบเกี่ยวกันอ่ะคืออารมณ์เหมือน ตอนเป็นชะโดดำคือชายหนุ่มกำยำล่ำสัน พละกำลัง เยอะ ส่วนพอเป็นแมงผู้เนี่ยจะกลายเป็น เหมือน คนที่พร้อมจะผสมพันธุ์อ่ะช่วงนั้นเขาจะดุ กัดไม่เลือกเพราะอะไรเพราะช่วงนี้เริ่มจะโชว์สาวแล้วเอ้ย ฉันจะโชว์เลยนะว่าเฮ้ยฉันคือผู้แข็งแรงฉันควรได้ครอบครองฉันควรได้เป็นพ่อพันธุ์ ช่วงนั้นก็จะกัดโชว์สาว แต่บางคนคือยังไงอ่ะไปเจอแบบ ตัวใหญ่จริงครับ แต่เขายังไม่พร้อมที่จะเป็น พ่อพันธุ์ ก็สีเขาจะเป็นแบบนั้นซึ่งจะสังเกตว่าในระหว่างที่เราตีปลาคลอกพอถึงช่วงหนึ่งเนี่ย ฤดูกาลถ้าเป็นฤดูกาลปกติเราจะเจอแล้วอ่ะปลาช่วง ก่อนจะเป็นหน้าคลอกเนี่ยจะมีละสี ท้องดำตัวเขียวตัวออกเขียวเขียวม่วงเขียวแบบเหมือนเขียวหัวเป็ด สีพวกเนี้ย นั่นคือช่วงเขาจับคู่ พอเขาได้คู่จับคู่เสร็จปุ๊บเขาจะออกคลอกออกลูกที่เป็นแบบอาจจะเป็นแค่แบบลายดำยังไม่ออกแดง สีเขาก็จะเปลี่ยนเพราะสีลูกเขาออกแดงเนี่ยตัวเขาเองเนี่ยจะเป็นท้องขาวละ คือยิ่งลูกโตท้องของปลาคลอกก็จะยิ่งขาว แม่คลอกเนี่ยจะยิ่งขาวเลยครับ ถ้าอย่างดำๆหม่นๆตีไปเลยครับหลังเขียวท้องดำหม่น ท้องเป็นกระพวกนี้คือ ไม่จับคู่ก็กัดล่างไม่กัดล่างก็มีลูกครับแล้วแต่ช่วงของสี ซึ่งแหกตากันยากครับ นั่นคือสีนะ พอสีที่บอกอย่างที่บอกคือ พอเริ่ม ท้องดำหลังเขียว ช่วงนี้คือเริ่มจับคู่แล้วก็สีดำมันก็จะเป็นแบบมันก็ค่อยหม่นค่อยหม่นก็เริ่มจะเป็นแบบเหมือนเป็นกระเป็นท้องขาวไปเรื่อยๆ พอลูกเนี่ยเอาง่ายๆเลยครับถ้าลูกเป็นตัวเท่าเม็ดพริกแล้วเนี่ยส่วนใหญ่เลยนะครับ แม่คลอกจะท้องขาวเลยแหละ ได้ พอได้ตัวพ่อมาตัวแม่จะไม่กัดเลยฮะไม่จริงครับ อันนี้เดี๋ยววันหลังจะเล่าให้ฟังวันนี้เอาวัฏจักรก่อนเพราะว่า เรื่องของวัฏจักรชะโดมันเป็นปัญหาที่เดี๋ยวจะเจอครับเถียงกันประจำเลย บางคนบอกโอ้ยนี่ตีปลาลูกบอกตีปลาจิบเพราะผมก็จะแซวว่าจิบข้างลูกหรือเปล่า บางคนบอกน้องๆมือใหม่นะครับบางทีการไปแหกตารุ่นพี่หรือไปคุยโม้หรือบางทีอาจจะเป็นการปล่อยไก่ คำว่าตีจิบบางทีคนมองว่าเอ้ย ฝีมือไว้การตีจิบแต่บางทีจิบข้างคลอกเขาก็ไม่ได้บอกฝีมือบางทีคือมอง ก็ เนาะแค่นั้นเองการตีข้างคอก ก็เนี่ยพอวัฏจักรเขาก็อยู่ประมาณเนี้ย พอเป็นไอ้ผู้เป็นชะโดดำชะโดถ่านเป็นไอ้ผู้ แป๊บๆเป็นไอ้คลอกเป็นแม่คลอก แม่คลอกสีเขาก็จะเพี้ยนไปตามช่วงเวลา คือเอาง่ายๆครับวัฏจักรของเขาเนี่ย คือเขาจะหมุนวนนะครับ สีปีหนึ่งเปลี่ยนตลอดจนกว่าจะโตเต็มที่พอได้คลอกใช่ไหมพอเป็นแม่ปีนี้เป็นแม่คลอก สีเขาจากที่เป็นเขียวปัดเขียวมันประกัด สีเขาจะ drop ลง drop ลง drop ลงจนกลายเป็นสีออกม่วง เหมือนที่หลายๆคนเอาชะโดไปเลี้ยง ก็จะสังเกตว่าสีเขาก็จะ drop ลงไปเรื่อยๆ แล้วเมื่อถึงฤดูกาลใหม่เขาก็จะเวียนกลับมาใหม่เมื่อเขาพร้อม เขาก็จะมาเป็นชะโดดำเป็นไอ้ผู้อีก เอาละคืนนี้คง สมควรแก่เวลาแล้วมั้ง เพื่อนท่านใดมี คำแนะนำ ติชมหรือสอบถามอะไรไหมครับ ถ้ามี จะอธิบายให้สั้นๆ หรือถ้าเป็นประเด็นยาวจะ ยกยอดไปไว้ ไลฟ์สดวันหลัง แล้วก็กำหนดไลฟ์นะครับก็ผมกล่าวว่าจะ ไลฟ์วันเว้นวันนะครับ จะพยายาม มาไลฟ์เพื่อนๆให้หายคิดถึงเนาะ อ่ะวันนี้ไม่มีอะไรก็คงจะ รบกวนเวลาเพื่อนๆเท่านี้นะครับ สำหรับวันนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับ